สวัสดีครับ NAVARA MT 300 SPORTECH ออกรถ0 บาท จอง 300 ขับฟรี 3 เดือน ฟรีจัดโอน ราคาเดียวที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เป็นเจ้าของได้ทุกอาชีพ ทุกจังหวัดไม่ต้องใช้เงินออกรถ เน้นเลยนะฮะว่าฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้มาพบกับเจ้าคันนี้นิดนึงครับ NISSAN NAVARA SPORTECH 2.5 VL ตัวท็อปสุดเกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อน 2 ล้อ ตัวพิเศษในรุ่นเลยสำหรับตัวนี้ เรามีเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะหลายคัน แล้วก็มีการส่งมอบไปก็เยอะยังอยู่ให้กับลูกค้าได้เลือกตอนนี้แค่คันเดียวเท่านั้น ใครจองก่อน จัดไฟแนนซ์ก่อน มีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกัน รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำและไม่มีตัดหัวตัดท้าย รับประกันในเรื่องตัวคุณภาพ ถ้าเกิดซื้อไปแล้ว พบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน ไม่แท้ไม่มีการเขี่ยไม่มีการกอนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ตัดหมอกเป็นตัวหลอดไส้แบบธรรมดา กรอบตัดหมอกก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะกระจังหน้าเป็น V-Motion ตัวตรงกลางสีดำเป็น No Black เป็นลาย honey แล้วก็โลโก้ก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างสำหรับเครื่องยนต์ 2.5 ของนิสสันเนี่ยจะเป็นในรหัส YD25 DDTI VGS Turbo นะฮะฝาเครื่องสวย สภาพด้านในทุกอย่างคือกริปทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวสำหรับตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง มีการเช็คระบบไฟ มีการตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็มีการ service ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนที่จะส่งมอบ สิ่งเนี่ยได้มีการเปลี่ยนให้สำหรับตัวนาวาร่าคันนี้ฮะกรองอากาศ 1 2 ก็คือตัวแบตเตอรี่ สายพานยังใหม่ ลดการใช้งานน้อยกำลังอัดตัวจุดระเบิดระบบไฟทุกอย่างคือปกติหมดเหมือนเดิม ระบบเบรกเบรกมือ ช่วงล่างทุกอย่างคือ standard เดิมจากผู้ผลิตทั้งหมด แต่สำหรับอย่างรายละเอียดแบบยิบย่อยนะฮะเราจะเห็นได้เลยว่ารถคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยมากนะครับตะเข็บด้านข้างน็อตฝากระโปรงน็อตค้ำซอกในฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ รับประกันเครื่องเกียร์ครับ 6 เดือน 10,000 กิโล แล้วมันจะมีฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ให้นานอีก 1 ปี เพราะนั้นสำหรับอย่างเจ้า Sportech MP 300 คันนี้ มันออกรถ0 บาทครับ ไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้ รายได้น้อยรับเงินสดไม่มีประกันสังคมก็ออกได้ มีหนี้เยอะมีภาระเยอะก็ออกได้ ถ้าเกิดรายได้น้อยมีเครดิต 10,000 บาท สามารถออกคนเดียวได้ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม ตรงนี้เราทำได้จริงต้องที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะฮะคราวนี้ตัวด้านข้างครับ สีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน นี่คือ layer 1นี่คือ layer 2นี่คือ layer 3เส้นด้านข้างตัวรถนูนคมสวยอย่างชัดเจน โครงสร้างไม่เบี้ยว balance ตัวรถไม่เสียนะฮะ แล้วก็ล้อนะครับเป็นตัว Sportech ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อซีรีส์ที่ทำออกมาเป็นแบบพิเศษ ส่วนตัวยางเนี่ยจะเป็นยางโตโยนะฮะปี 2020 ดอกยังเต็มใช้งานได้ยาวๆ คาลิปเปอร์ จานเบรกใสใหม่กิ๊ก โช้ค ลูกหมาก ช่วงล่าง เพลาทุกอย่างคือใช้งานได้ตามปกติ รถไม่ได้มีปัญหาเลยเลยทั้งสิ้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างเราไปลอง test drive เนี่ย มันอาจจะมีการกินซ้าย หรือว่าอาจจะมีการกินขวา เพราะว่าตรงนี้มันมีการเปลี่ยนเป็นตัวยางโตโยใหม่นะฮะ เพราะนั้นเดี๋ยวมันตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ไม่ต้องเป็นห่วง หรือก่อนในวันที่เราจะรับรถ สามารถทดลอง test drive อีกหนึ่งรอบก่อนที่จะรับรถได้ เพื่อความมั่นใจในการเลือกซื้อรถที่ดีที่สุดของเรานั่นเองนะฮะ และก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ ตัดด้วยโครเมียมทั้งใบ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ตรงรุ่น Used for MP 300นะฮะ ไล่ขึ้นมาจากตัวด้านบนนะครับ กระจกทุกบานเป็นของเดิมจากโรงงาน ฟิล์มมีการติดแล้วเป็นตัวเบอร์ 60 นะครับ เสาค้ำเอคู่หน้าเดิม หลังคามีการขัดสีให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวมือเปิดทั้ง 4 บานก็จะเป็นแบบโครเมียม สติกเกอร์ คาดด้านล่างอยู่ครบ บันไดข้างมีมาให้ นะฮะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวรถปี 18 เลขไมล์ 40,000 โล เครื่องเล่นก็จะเป็นตัวจอ Kenwood นะฮะ มี Navigator มีเชื่อมต่อบลูทูธ แอร์แบ็กคู่หน้า Engine Start พวงมาลัย multifunction 3 ก้านทรง V Motion เกียร์ธรรมดาแบบ 6 speed และเบาะคนขับปรับไฟฟ้าโคตรเฟี้ยวนะฮะ ตัวพวกแบบอย่างเปิดไฟเรียนไมล์ trip A trip B ตัวกดปุ่มเปิดฝาถังน้ำมัน เพจก็อยู่ทางด้านฝั่งทางด้านนี้ ขวามือนะฮะ หรือว่าฝั่งคนขับนะครับน็อตซอกในข้างประตูเดิม กุญแจรีโมทสำรองอะไรพวกนี้มีมาให้ครบทั้งหมดนะฮะ เสากลางเดิม เสาท้ายเดิม พื้นที่ในการนั่งโดยสารเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง นะฮะดูอย่างตรงนี้ก็จะมีตัวแอร์ตรงเก๊ะคอนโซลกลางมาให้ด้วยเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะฮะตัดด้วยสีเทานะครับเบาะไม่มีแตกไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีย่นสะอาดมากเลยนะฮะสำหรับอย่างตัวรถเราซื้อเราต้องซื้อแบบนี้นะครับไหนๆจะซื้อทั้งทีหนึ่งมันก็ต้องซื้อแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวความสะอาดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกลิ่นหรือว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพของตัวรถพวกนี้คือมีส่วนสัมพันธ์กันทั้งหมดในการเลือกซื้อรถถ้าเกิดอย่างรถด้านนอกสวยภายในสะอาดแต่กลิ่นขี้หนูหรือกลิ่นที่ไม่ดีมันก็ไม่ควรจะมีมันต้องใหม่ก็คือต้องใหม่ทุกระเบียบนิ้วไม่ใช่ใหม่แค่จุดนี้ใหม่แค่จุดนี้และใหม่แค่จุดนี้แบบนั้นไม่สมควรที่จะซื้อเด็ดขาดนะฮะเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามนะครับและก็ตัว sport bar ตรงนี้เป็นของแท้มาจากโรงงานเลยต้องมีเป็นตัวแบบนี้แล้วก็โลโก้ Sportech นะฮะตัดด้วยพื้นสีเทาต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกรุ่น3ด้วยนะฮะล้อหลังก็ตัวลายเดียวกันยางโตโยเหมือนกันสติกเกอร์ Caliber นะครับ ก็คือจะเป็นตัวสูงนะฮะอย่าง Caliber แต่ถ้าเกิดอย่างที่เราเห็นว่าเป็นตัว King Cab King Cab เนี่ยจะเป็น cab ไม่ว่าจะเป็น cab ตัวสูง cab ตัวเตี้ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นตัว King Cab นะฮะฝาท้ายมั้งครับฝาท้ายเดิมนะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบมือเปิดฝาท้ายโครเมียมล็อกฝาท้ายมีมาให้ตัวกล้องมองหลัง โคตรเฟี้ยวออปชั่นถือว่าเยอะกว่าตัวรถรุ่นอื่นที่เป็นตัวท็อปกว่านี้เยอะมากนะฮะกันชนท้ายนะครับมีมาให้ครบแล้วก็ตัวสปอยเลอร์แบบ ducktail นะฮะหรือว่าเป็นตัวสปอยเลอร์แบบสั้นนะครับเรื่องการใส่ตัวแรงหน่วงมาเนี่ยสำหรับตัว MT 300 คันนี้ยังไม่ได้มีใส่มาให้และก็แม็ก liner ของเดิมนะฮะล็อกโซ่เกี่ยวเชือกตะคงตะขออะไรพวกนี้ก็จะมีทั้งหมด4ด้าน4มุมนะฮะซอกด้านในฝาท้ายเดิมไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะตัวน็อตไม่เบี้ยวและก็ไม่ผิดรูปถ้าเกิดอย่างเราลองนับเนี่ยสำหรับตัว Sportech คันนี้เนี่ยเป็นปี 2018 9 20 21 22 23 เท่ากับว่าตัว NISSAN NAVARA SPORTECH 2.5 VL คันนี้รถอายุ 5 ปี 5 ปีใช้งานไป 40,000 โล หลายคนอาจจะมองว่าเยอะ หลายคนอาจจะมองว่าน้อย แต่ตรงนี้ถ้าเกิดถามในฐานะคนรีวิวนะฮะอันว่ามันน้อยมากสำหรับรถ 5 ปีใช้งานไป 40,000 โล และเป็น 4 ประตูตัวสูงเกียร์ธรรมดา เพราะนั้นนะครับ ถ้าเกิดดูจบแล้วสนใจ คันนี้อันจัดให้แบบเต็มกราฟเลย ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่ว่าคุณจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิต เพราะว่าอย่างตรงนี้รถในอายุ 5 ปี ยอดจัดไฟแนนซ์ของทางร้านเราได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากสำหรับคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 599,000 บาท เน้นเลยนะครับ 599,000 บาท สำหรับคุณลูกค้าที่ได้ดูในคลิปวิดีโอนี้มา 1. จอง 300 บาท จะไฟแนนซ์ผ่านคืนเงินจอง จะไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจอง 2. ขับฟรีอีก 90 วัน หรือในระยะเวลา 3 เดือนเต็มๆ 3. ฟรีจัดโอน10,000 4. ฟรีภาษีและพรบ 5. ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปี อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้าน เรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ 77 จังหวัดทั่วประเทศ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เพราะนั้นถ้าเกิดชอบถูกใจ NISSAN NAVARA SPORTECH คันนี้ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ติดต่อเข้ามานิสสันที่สวยและดี และควรที่จะใช้งานได้ในตลอดระยะยาว อยู่ที่นี่อีกหนึ่งคัน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ